เมื่อกำพล Full SS ทั้งแผงรุก แต่ดันไปเจอแรงค์อย่างโหด
จับคู่ติดนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันว่าเจอแรงอะไรนะครับผมอุ้ยแรง1,600เช็ค เฮ้ยครับ เกมนี้เราต้องเอาถ้าเราไม่เอาเราสู้ไม่ได้เพื่อนๆเอาแทงมาแล้วโดนไหมลูกแรกผมโดนไปแล้วนะครับผม โคตรโหดเลยอ่ะ โหดจริงอ่ะ ไปแล้วลงหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว สังหารเรียบร้อยครับผม
กำพลพาเล่นpesให้เสียงภาษาไทยโดยกำพล
เอาสวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกำพลพาเล่นpesเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคอนเทนต์อะไรเพื่อนๆคงรู้ใช่ไหมครับดูจากหน้าจอแล้วผม วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์ที่แปลกใหม่นะครับผมแปลกใหม่มากๆเลยนะครับผมอาจจะไม่เคยทำแล้วก็ อาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำนะครับผม
วันนี้ก็ทำคอนเทนต์ Full SS แค่แผงรุกนะครับผม SS แผงรุกผม full หมดเลยนะครับเป็นไงอะเห็นปะโยนครับลูมินิเก้ตอตตี้เบอร์แคมป์แล้วก็มาราโดน่านะครับแล้วก็ตัวสำรองผมอีก4ตัวนะครับผม อย่างเท่อะครับเป็นไงเนี่ยเพื่อนๆ full แบบนี้ผมว่าอาจจะไม่ค่อยมีคนเคยทำนะครับผมว่าเจ๋งมาก เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับผมไปเจอกันตอนจับคู่เลยว่ามันจะสนุกเกรียนหาและมันแค่ไหนครับไปกันเลย
จับคู่ติดนะครับผมเดี๋ยวเราดูกันว่าเจอแรงอะไรนะครับผมอุ้ยแรง1,600เช็ค เฮ้ย เกินไป ไอ้ชายเอ็งเกินไปไอ้ชาย ดูสิ ไอ้แม่ย้อยมาทำคอนเทนต์นะเนี่ย โอ้แม่ย้อย เอ็งเกินไปนี่โอเคครับผมทีมผมก็มีหัวตั้งอยู่นะ อู้ดูทีมเขาดิ1,600เพื่อนๆดูทีม1,600โคตรโหดคือแบบเขาไม่เน้นตัวแบบโหดนะเพื่อนๆเห็นปะเขาเน้นตัวแบบที่เขาถนัดหรือว่าเน้นตัวที่แบบมันโอเคกับเขาอะที่มันเข้ามือเขาจริงๆอะ วารานแบบอุ้ย มาดิ1,600 1,700ผมก็ไม่กลัวจริงๆผมวัดได้ทุกตัวครับเพื่อนๆ ถ้ามีเสียงพัดลมแทรกผมขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเกมเลยไปเพื่อนๆนี่ครับก็เข้ามาในเกมนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ครับผมเจอ1,600นะ อาจจะเขาอาจจะอยู่ขับอะไรหรือว่าไม่อยู่ขับอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผม ใครที่ หลงเข้ามาในคลิปนี้ผมฝาก เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ ผมเจอแรง1,600เนี่ยสุดยอดเลย ทำคอนเทนต์เนี่ย SS ครับผมไป นี่เราเริ่มนะครับผม ทีมเขาน่าจะผมว่าเขาน่าจะโหดน่าดูนะครับเพื่อนๆเราต้องใจเย็นนะครับในเกมบุกนะ ผมอาจจะไม่ได้โหดเหมือนใครๆนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็มีผมว่าผมก็มีทักษะ ที่แบบ พอตัวครับพอสู้กับคนอื่นได้อยู่นะ นี่แรชฟอร์ดมาเอาไม่อยู่หรอกรามอสผมดักแล้วออกขวาเพื่อนใจเย็น วารานกับรามอสผมว่าคู่กันเจ๋งอยู่นะ จีมาครับเขาดักผมไม่นอน พวก1,500 1,600ผมรู้เลยถ้าเล่นแบบนี้คือเขาจะเล่นดักครับ นี่ครับผมบอกจริงๆนะ นี่ครับผมขอใช้สมาธิเยอะหน่อยครับเพื่อนๆในเกมนี้นะครับผม เพราะผมต้องเอาจริงละต้องแบบเล่นดีๆครับผม ใจเย็นครับใจเย็นนะเอาขวามาส่ง เรหน้าตอติ 1-2ไม่หลุดครับยังไงก็ไม่หลุด ยังไงก็ไม่หลุดนะ หลุดแล้วตรงนี้หลุดแล้วโอ้โหปูโยดักได้นะครับผม เขารับเป็นอยู่นะครับผมเห็นปะ ถ้าคนแรงก็เยอะรับเป็นทำอะไรเป็นหมดครับ แต่เขาอาจจะมีอย่างหนึ่งที่ดีมากๆคือเขาขยันเล่นมากครับ และเขาก็เก่งมากด้วย แทงมาแล้วใจเย็นคาร์ลอส ส่งให้วารานสวยครับ 1-2 เพื่อนออกซ้ายมา ส่งสวยโอ้โหโดนแฟงไล่กาดนะครับผม โรนัลโญ่นะครับแทงมา เติบเขา 1-2 แน่นอนแต่เขายิงหรือเปล่ายิง ว่าแล้วไปเลยเพื่อนไปเลยแทงไปเลย อุ้ยไม่ดีว่ะแทงเมื่อกี้แทงไม่ดี น่าจะเอาพลิกนะครับโอ้มีกระตุกหน่อยนะเพื่อนๆขอโทษนะครับ เกมนี้เราต้องเอาถ้าเราไม่เอาเราสู้ไม่ได้เพื่อนๆเอาแทงมาแล้วโดนไหมลูกแรกผมโดนไปแล้วนะครับผมโดนคริสเตียโนโรนัลโดยิงไปแล้วนะครับเพื่อนๆฝีมือเก่งมากเลยนะครับ ใจได้เลยไปเราต้องต่อครับผม ในเกมที่เราโดนนำเราต้องนิ่งๆไว้นะเพื่อนๆเราอย่า ไปแบบ อารมณ์ร้อนนะหรือว่าหัวร้อนอะไรนะครับผม ไปเพื่อนใจเย็น ใจเย็นครับตติสวย เด็ดสวย สวย เฮ้ยโอ้กดผิดโอ้โหโคตรแย่เพื่อนๆตอนนี้ แย่จริงดวงผมอะดวงผมแย่จริงเพื่อนๆอะไรครับเนี่ยไปแล้วแล้วมาคันแรดฟอร์ดไปแล้วตั้งแต่หนีที่หนึ่งแล้วยิงแน่นอนล้างร้านนั่นไง เห็นปะ เป๊ะ เอ้ยเขาเปิดไม่ดีเขาเปิดไม่ดีใจเย็น จังหวะเมื่อกี้ ผมโง่จริงครับเพื่อนๆคือแบบผมไม่คิดว่ามันจะแบบหลุดไงเพื่อนๆเห็นปะ เฮ้ยเขาดักตรงด้วยตรงด้วยไอ้บ้า ได้วะ ผมไม่คิดว่าแบบเขาจะแบบหลุดเนาะ ใจเย็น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 หลบสวยแทงไป สวยแทงไปสวย สวยแทงไป เราใจเล่นใจเย็นครับใจเย็น สวยได้บอลได้เพื่อนได้บอลได้สวยเทนถึงเออเทนถึงเออ โอ้โหมาคัดหลุดมาคัดหลุดไหม มาคัดหลุดปะวะ หูย เกินไปมาคัดเกินไปรู้เมื่อกี้ เกินจริงๆรู้เมื่อกี้เกินจริงๆแม่งแหวก3แหวก4แหวกกองหลังบ้า โคตรโหดเลยอ่ะ โหดจริงอ่ะ ไปแล้วลงหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว สังหารเรียบร้อยครับผม1-1นะครับผม จะโหดแค่ไหนผมก็ไม่กลัวจริงๆผมต้องสู้เต็มที่ครับ นี่คือศักดิ์ศรีของลูกผู้ตุ๊ดผู้ชายผู้ตุ๊ดอะไรกันล่ะ เล่นมุกอยู่เรื่อย นี่ครับ ฮิน FC นะครับผม ใครกันแน่วะเนี่ย มันเป็นใครกัน นี่ครับยิงผมไป4เข้ากรอบ4นะแต่ประตูผมไม่เซฟนะครับคือเขายิงติดบล็อกนะครับผม ตอนนี้ผมครองบอลเยอะกว่าครับส่งบอลผ่านเยอะกว่านะครับ ผมว่าเขาส่วนมากเขาจะเน้นเอ้ยพูดเหนื่อยแก <laughs> เขาจะเน้นเล่นเป็นเกมสวนกลับนะครับเพื่อนๆดูนะ เกมสวนกลับเขาดีมากครับผมพลาดปุ๊บเขาแทงเลยอ่ะเห็นปะ เราใจเย็นตั้งสมาธิ ต่อครับผมเริ่มเลย ขอเพื่อนๆผมขอจริงๆขอคนละหนึ่งติดตามขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม ผมจะมีกำลังใจแล้วผมจะชนะให้เพื่อนๆดูให้ได้ครับ จริงๆนะเพื่อนๆถึงผมจะไม่เก่งแต่ผมเต็มที่ครับผม หลุดปะวะหลุดแทงดิ ไอ้ยา หูวารานแข็งปาก <laughs> วารานแข็งปากไม่ทันว่ะใจเย็นใจเย็น โอ้ยสวยเพื่อนถึงปะไม่ถึงตายแล้วตายแล้วนุ้ยตายจริงๆ พลิกแน่นอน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  ริยามาเลยนะครับริยามาเลยนะครับผมสวยไปแล้วคาร์ลอสสวยจี้เพื่อน นี่ครับแทงไปนู่นเลยโหติดว่ะติดลายว่ะ ติดลายบอลว่ะเพื่อน ส่งมานะครับผม ส่งกลางเพื่อนสวยอุ้ยแฟงรายการได้ทุกลูกเลยเพื่อนๆนะครับ นี่โดนดิโดนสองโยนนะลูกนี้ต้องโยน เพราะว่าเป็นลายบอลในการสวนของเรานะครับ ปั่นปั่นลูกนี้ปั่นโอ้ไม่ค่อยดีแต่เข้าครับผมเพื่อนๆ2-1ครับเพื่อนๆขอดีใจด้วยนะครับ2-1นะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆให้กำลังใจผมมากดไลค์หรือแล้วก็กดติดตามนะครับผมก็มีกำลังใจเลยนะ วันนี้ผมลืมเนี่ยว่าผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย คอนเทนต์ SS นะครับเพื่อนๆ ส่งหลุดแน่นอนเราตีช้าว่ะ เราตีช้าผมยอมก่อน เข้าซ้ายก็หายเหมือนกันอ่ะเข้าซ้ายก็หายเหมือนกันอ่ะเราตีอ่ะ โอ้ยหลอกช้าไปนิดนึงไม่ได้ไม่ได้แฟนรายการครับจี้มาแล้ว ส่งมาให้ดียามาเลยนะครับแรชฟอร์ดดียามาเลยแรชฟอร์ด สวยวาลานเพื่อน เฮ้ยรู้สึกแปลกๆว่ะ ส่งแน่นอนดักก่อนเฮ้ยเฮ้ยคาร์ลอสดักคาร์ลอสดัก แฟนรายการส่งให้ขวาแน่นอนเทนหรือเปล่า ดักผิดนะครับเอ้ยไม่โดนไม่โดนใจเย็นใจเย็น นี่ครับแทงไป ยนครับแทง1 2สวย สวย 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 หลุดดีไหมนะสวยโอ้ยโดนแบบเพื่อน นี่ครับเราต้องเปลี่ยนตัวนะเพื่อนถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวมันจะเสียเปรียบนะครับเรา บรรยากาศแทงมา นี่ทำลายไปแล้วผมดักแล้วได้แน่นอนวาลานยังไงก็ได้ยังไงก็ทันสวยครับ เห็นปะวาลานทันมาสกัดทันเมื่อกี้ อุ้ยเขาอ่านเก่งนะอ่านเก่งมาก นี่ครับแทงไปทำทางไปแล้วทีนึงเพื่อน สวยใจเย็นนะ เราโดนนะครับผมเราโดนบุกนะเราต้องใจเย็นๆนะครับผม ผมพูดรวนแล้วเนี่ยรวนจริงๆนะ ผมขอมีสมาธินิดนึงครับเพื่อนๆ ไปเพื่อนสวยแทงกลางมาเลย ใจเย็นเราพลิกมาใจเย็นส่งครับ เฮ้ยมาหน้าเพื่อนทีนี้ มาดิแทงมาดิแทงมาดิดักรอแล้วแทงมาดิ ไปดิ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 ของนู้นน่ะ ไปดิของนู้นน่ะสวย ผมแบบคิดไม่ออกเลยเมื่อกี้ผมว่าผมจะส่งหรือว่าแบบลังเลเพื่อน มันเป็นความลังเลอย่างหนึ่งที่ผมลังเล เอาดิสวยครับ แทงเพื่อนแทงสวย ไป1 2สวย ไปเพื่อน วิ่งโอ้แรงหมดปล่อยเลย แรงหมดนะโอเคครับผมต้องเปลี่ยนตัวเฮ้ย เพื่อนๆผมชนะแล้วเหรอ เกินไป ผมชนะแล้วนะครับผม โคตรเจ๋งอ่ะเพื่อนๆเขาบุกผมเยอะมากเลยนะแต่ผมแบบ ก็คือแบบ เป็นความที่แบบผมมีดวงแล้วผมก็แบบ นั่นอ่ะมันเรียกว่าอะไรวะ มีดวงแล้วผมก็แบบพอมีทักษะนะครับ ผมว่าไม่ได้ชมว่าตัวเองเก่งอ่ะ แต่ก็ได้ <laughs> ได้หน้าอยู่อ่ะได้เรื่องอยู่ครับผมหลอกเล่นขำๆเพื่อนๆแหละ ดูจากสถิติก็เขาดีกว่าเกือบทุกอย่างนะครับผมแต่ก็แบบสูสีนะสถิติก็สูสีนะครับผม เราดูกันว่าใครได้ Man of the Match นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะลุงรูมนะครับผมเพราะลุงรูมจัดไป2เม็ดนะนี่วารานเห็นปะวารานก็เล่นดีนะครับวาราน assist 1ด้วยเพื่อนๆคิดดูดิ งงว่ะ โยนอยู่ดีก็หลุดเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราดูกันนะครับว่า rank จะเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดูนะ โอ้โห เพื่อนๆดิ 1,376เพิ่มมา 1,393 76 86 96เพิ่มมา10 17 18นะครับผม ประมาณ10 17ครับเพื่อนๆ เยอะมากเลยนะผม rank 1,300เกือบ 1,400นะครับผมไปเจอ rank 1,600นะเพื่อนๆโคตรเจ๋งอ่ะ และมันด้วยผมบอกให้วันนี้ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์ไหนเนี่ย เจอ 1,600หรือว่าแบบ หรือว่าเรามา full SS ในเกมรุกกันแล้วเนี่ย <laughs> ผมบอกเลยว่ามันมากผมไม่ได้เปลี่ยนตัวนะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จบลงไปนะครับเพื่อนๆ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบนะครับ ผมรักทุกคนนะที่แบบเพื่อนๆคอย support ผมนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผม หากใครที่ยังไม่เคยกดติดตามผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ผมจะแบบเป็นคนที่น่ารักต่อทุกคนนะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนแนวไหนหรือว่าคลิปอะไรเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆคอมเมนต์บอกผมมาผมก็จะ ตอบสนองเพื่อนๆทันทีคือทำตามให้นะครับเพราะผมรักทุกคนอยู่แล้ว โอเคนะครับผมเราก็จบลงไปในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูนะครับผม โอเคนะครับผมอาจจะพูดมึนๆหน่อยนะเพื่อนๆ ฮ่าฮ่าโอเคนะครับเราเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บ
กำพลพาเล่นเปส